ได้ก็มา อันนี้ลากกี่รอบเนี่ย
3-4 รอบ 4 รอบ โอ้ก็แหกอะ ขาดเลยจ้ะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวกุ้งวางไข่หมดแล้วตอนนี้ ก็ได้ จับไปขายแล้วนะคะ
จิ้มมาก่อน
<laughs>
เดี๋ยวกัน
ติดไงกว่าตัว
ใหญ่คนบนบกกัน ตั้งท่าซอยคนเดียว
ทำพิธีเขาแค่เกี่ยวไหมเขาที่อีก
อ่ะเอามาเอามา มาปกนี่กุ้งตายมันห้อง
กบน่ะน้อยกบอยู่นะ
เขาโยกไปโยกมาว่ะ
กบอยู่ในหิงอะเนี่ย
กบน่ะน่าน้อย
อ๋อ
คอยมันก็
เอาพึ่งของกันออก
อุ้ย
ไหนก้ม
นี่
กี่ตัวนะ
รักก็สวยมันบ่ยอมไป
สอง
ไหนเขาบอก
นี่ปูตัว
เอาน้อยลองมาสักรอบหน่อยหาจังสั่งภาพเงาเฮ้ย
เอาเลยลากเลย มันมาทายหาตอนห้าหลักอะ
เออ
ไปเอาไปก่อน
เอาหรอป่ะ เอาหรอ
ทำหลับ
เออครับ
นี่กับตะวันไหนนักเลยกัน
นี่นักกว่าตัว แต่ว่ามันได้ช่วยดีอะ ฝั่ง
ไปให้แคบนะ
แคมเลย เย็นๆไว้ เย็นๆไว้
มันนี่ตัวใหญ่กว่าตัวตัวน้อย ตัวน้อยกว่านี่
มันเปียกน้ำเข้าตารางมันยังไปขังออกเย็นๆไว้เอ๊ะ โหกันช้า หน้าหนาว
นี่จะทำไมอีกเขาก็
นี่จำมันเข้าหนาวสูงก็
เอาอีห่าไปใส่หั่นนะ
หา
เย็นๆไว้
ยิ่งลากยิ่งตัวใหญ่เนาะมันได้ดิ้นกะ
มันไม่ใช่ดิ้น
แต่ว่ามันตัวมันจะใหญ่ตัวอีนะ
บ่มกะ
อยากห่าง
แม่งยังนักกว่านี่
ฮะตอนนี้ยกยกนะ
ไหนตัวเดียวเนี่ย
ตะกี้ นี่มดหัว
มันหล่นออก
ไปออก
หน่อยเงียบติดกันหล่นออกซ่ามันอะ
ซ่ามันละ
ไม่รู้จะตาย
นี่น้อยเดี๋ยวแต่ว่าก้านี่
มันน้อยจ้า มันจ้อมกันนักนะเนี่ย
แต่ว่าพอสีพูนๆนี่
คุณกบตั้งปืน กบอยู่ตั้งปืนหั่นแต่ว่าปืนซ่า ขี้เหอะนักเลย มา
แมงเก้งแมงเก้ง
5 โมงอ่ะ
เดี๋ยว ไปกินไทยได้กะ เดี๋ยวมันจะได้
<laughs> ไอ้เขา
ไอ้นั่นคบกินงูเขียวดิบยังกินเลย
แมงบง
อยาก ทุกคน
แมงบงเหรอ
ฮะ
แมงบง
งูเขียว
กินงูเขียว
เอองูเขียวมันเป็นอยู่อ่ะมันไง
เกี่ยวกัน
คบหัวแล้วก็ซีกเอาแกแก้วแก้วนู่นไรกันน้ำไหล แก้วแก้วเดียวกินหมดเลย งูยังดิ้นงอนแงดงอนแงดอยู่เลย
กินนี่นะ
เออ ไอ้จีนท่านนะ
เขามาหันเขากินกุ้งเขาก็โอ้มันนี่กินได้จะได้อะครับ
กุ้งนี่เขาเอาไปซ่ากุ้งเต้นอยู่ แต่งูเขียวนี่กะ งูดิ้นงอนแงดงอนแงดครบคอแล้ว ยายเลี้ยงนี่โอ้วันต่ำอะแทบเอากุ้งไปขาย <laughs> หนึ่งวันหนึ่งวัน วันละ
คนมาเอ้ย
2,000 2,000 ก็เอาละ
ถัดจากนานาคเป็นนาใคร
เก็บเลยนะ
เอ้
ใจวันละ500ปอ
ย
เก็บวันละ1,500ได้เหรอ เก็บวันละ1,500เอาวันละ2,000ปอ ทุกวันอะ เก็บวันละ1,500ใจวันละสองวันละ500ล่างสะกุ้งหันล่างสะป่าหัน เขี่ยบ่อป่าไว้สามบ่อปอ
เราเอาป่าเอาทุนขึ้นก่อนกะ
โอ้
เฮ้ยน้อยแล้วมึงเอาพระไอ้ไว้ไหนวะ
อยู่บนวัด
โอ้ย
มันยังแม่มาทอดสินี่เอาแม่เอาใส่อันแม่
อุตส่าห์ฝากไว้เนี่ยพระหาหายนะมึง เฮ้ย นึกว่ากบอ่ะ
ตรงนี้ไปหาที่ขาย
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เวลาอยู่
ยิงมันยังไรกะ
หัวได้อยู่
เมาหัวกะ
ก็ หัวตัวดีดิ
ช่วยดีๆหน่อยแต่ว่านี่เป็นคิปเบอร์เป็นก้อนเป็นก้อน
เดี๋ยว
นี่อย่างมึงมาซอยมาดีๆพ่องปาดพ่อเหลือนี่ติ้วหล่นกว่ากุ้งไต
เอาป่ะ แฮะ จะเอายังใดฮะน่ะ
ยัง
ยะก้อยมันก็ใจหาย
ยังไม่ ยังไม่
ตั้งถ่ายอย่างดีเลย
ตั้งหานะ
ก้อยก้อย สวัสดฟวดเอาไปปุ้นหมด
ข้างมาปิ้นฮะกระล่างเอาไปไว้
เอาเลยพอละ
ค่อยค่อย
บ่ต้องบอกกับปอ
กัน
บ่ต้องบอกคือปอกับปอ
ก็ยังขาดปู
คาดกู
กบสองตัวนั้นขายแต่ใด
ฮะ บ่ขายสักเท่าใดฮะ
ฮะ
พัดเพชรแมลงเนี่ย
เอาแกงกะ เอียนด้วย
ฮะ
เอียนมันโตด้วย
นี่ก็ไม่เห็นหุ่นเจ้าเห็น
ฮะ
เอากระป๋าก็กุ้งเอาไปขาย
ไก่ถึง ไก่มีกุ้ง
ล้ำถึงนั่น
เอายังได้ก็เอา
เอาไม่ยัง
น่าไปใจปลาไหลแล้วยัง
น้อย มึงทายกับมึงให้กับมึงมาทายเล็บให้พ่องกะ
ไหน
มึงมาทายเล็บนี่ของกันเนี่ยเล็บแปลงกุ้งเอากุ้งมา
โอ้เล็บงามว่ะ
น่าไปใจปลาไหลแล้วยัง
อย่างเลย
ไปพอดูเพียติด
แม่ยำกุ้งแม่
ต้องไปสองคน
ปลาย่ำผักบุ้งไม่ได้ขายอ่ะ
เอ
เออนั่น
อ
ต้องตูนเหมือนน้อย
เอา
ทายเล็บผม
ถ้าตดกันยังได้จะได้
สวนมันมองไปหมดแล้ว เก่าได้เห็น3 ปีแล้ว
มันกินติ๊กติ๊กอะลุงโสนนะ ปลาปูกำลังไข่
อ้าวโชคมาได้วะน่ะ
นี่แล้ว เอา
โชคมาได้วะแต่มัน
เลี้ยงเราเลยสามตะกร้า
แผลมันอย่างมันรอบ
เห็นมาสิ
ตอนที่มันตกลงมามันหวยล่ำ <laughs> จับแล้วตกลงมาท่าไหน มาสงสัยกันตอนที่แผลมันอย่างว่ารอบตัวแต่ว่า <laughs> ถ้ามันตกมาตีเดียวก็อย่างว่าแผลรอบตัวแต่ว่า
โหเอาปูให้เปล่าปิ้นกะ
มันไม่ใช่ เราพวกบุ้งใช่ไหม
ไป ผู้บ้องใจแม่กะ
ใช่ไหม